สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา กวนหน้าตระฉีกนะคะ เป็นมะพร้าวกวนใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อกวนไว้ทำไส้ขนมหรือจะกวนกินกับข้าวเหนียวหัวงอกนะคะ วันนี้ก็จะกวนแค่หน้าตระฉีกอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เป็นวันพระนะคะพรุ่งนี้จะทำข้าวเหนียวหัวงอกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ไว้กินกับหน้าตระฉีกนะคะ อันนี้ก็ เป็นการ ขูดนะคะ ขูดมะพร้าวมะพร้าวนี้คือมาเป็นเขาเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกนะคะ แล้วก็จะใช้มือแมวแบบนี้นะคะ ขูด หรือจะใช้แบบทางนี้ก็ได้นะคะ ก็จะใช้ได้สองทางนะคะ แต่บ้านพยอมจะชอบใช้แบบนี้นะคะ คือเส้นเขาจะบางลง แล้วก็จะนิ่มนะคะ เมื่อเรากวนแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเส้นเส้นแบบนี้นะคะมะพร้าว ต้องใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ อย่าไปใช้มะพร้าวแก่นะคะ ถ้าเป็นมะพร้าวแก่เนื้อจะไม่นิ่มกินแล้วก็จะสากคายปากคายคอนะคะ ก็จะใช้มะพร้าวทึนทึกคือ กะลาดำนะคะ นี่ค่ะกะลาเขาจะดำแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่แก่นะคะ คือน้ำยังไม่คลอนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีกวนกันค่ะ เมื่อเราตั้งกระทะพอร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่ค่ะ เราจะใส่ มะพร้าวที่เราขูดไว้นะคะ ลงเลยนะคะ มีเศษเปลือก อันนี้เวลาผ่าต้องดูนะคะ อย่าให้มีเศษเปลือกหรือเศษกะลาลงไปนะคะ เวลากินแล้วจะคายจะกรุบกรับจะไม่น่ากินนะคะ อันนี้สำหรับสูตรนี้ทำขายได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทำขายได้เลยนะคะ ข้าวเหนียว มะพร้าวขูดหน้าตระฉีกนะคะ เป็นอาหารโบราณนะคะ คนสมัยนี้จะอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะผัด จะกวนก็ได้นะคะ เดี๋ยวบ้านพยอมก็จะใช้ เป็นไม้พายนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ ตะหลิวไปก่อนนะคะ เราจะเทน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อผัดให้เขาสีสวยนะคะ อุ้ยไหม้เลย ไฟแรงไปแน่เลย ไม่เป็นไรนะคะ ไหม้ก็จะหอมนะคะมะพร้าวถ้าไหม้กลิ่นจะหอมมากนะคะ และยิ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ พอดีบ้านไร่วังพยอมเร่งไฟแรงไปนะคะ เราผัดไปได้สักครู่หนึ่งเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่า น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ที่ใส่น้ำตาลทรายเพื่อให้รสเขาจะแหลมนะคะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บนี้รสเขาจะนวลนะคะ จะไม่แหลมนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เกลือจะใส่ไปประมาณนี้นะคะ จะโรยโรยโรยลงไป ถามบางคนจะถามนะคะว่าใส่เกลือลงไปทำไม อันนี้ใส่ไปเพื่อกันบูดนะคะ กันบูดกันท้องเสียเรียกว่ากันขนมเสียได้นะคะสำหรับเกลือนะคะ อันนี้ใช้ผัดใช้ตะหลิวผัดก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ใช้ทั้งตะหลิวได้ หรือว่าใช้ทั้ง พายได้นะคะ ถ้าเป็นขนมโบราณคนโบราณทำเขาจะใช้ ไม้พายนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนตะหลิวยังไม่มีนะคะ อันนี้เป็นสูตรของคุณยายนะคะ เป็นหน้าตระฉีกนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ แต่ถ้าถามคน แถบแม่น้ำลุ่มเจ้าพระยานะคะ รับรองรู้จักทุกบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะทยอยใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ชั่งมะพร้าวนะคะ ถ้าเราชั่งมะพร้าวเราสามารถจะใส่ได้ เลยโดยที่เราไม่ต้อง ไปขยักน้ำตาลว่าจะหวานเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าหวานมากๆ ก็คือหน้าตระฉีกนะคะ ต้องรสชาติจัดนะคะ ต้องหวานจัดนะคะ ถึงจะเรียกว่าหน้าตระฉีกนะคะ แล้วก็ จะกินกับข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวหัวงอกก็คือ เป็นข้าวเหนียวที่ เรานึ่งสุกแล้วนะคะ หรือว่าเราหุงสุกแล้ว แล้วก็มาขูดมะพร้าวทึนทึก ใส่ แล้วก็นวดนะคะ เคล้าด้วยเกลือนะคะ จะออกเค็มๆมันๆนะคะ เหนียวหนึบๆของข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มาหยิบกิน กับหน้าตระฉีกนะคะ หรือเราจะปั้น แล้วก็ห่อ เพื่อเป็นการ เอาไป วัดนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ พระจะได้ หยิบฉันได้ง่ายนะคะนี่ค่ะ เมื่อน้ำตาลเขาเริ่มละลายสีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ถ้าเรากวนไปเรื่อยๆ สีเขาก็จะเข้ม เดี๋ยวนี้ยังมีทำขายอยู่นะคะ แต่ก็น้อยเจ้าที่จะทำเป็นนะคะ ส่วนมากอาศัย ทำง่ายๆนะคะ ก็ขายได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเคี่ยวแบบนี้นะคะ จนกว่าจะงวดแล้วก็เหนียวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มงวดแล้วนะคะ น้ำตาลเริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะ พอดีเลย ไม้พาย เก็บไว้ในตู้นะคะ ไม่ได้เอาออกมานะคะ เลยยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็เลยจะใช้ตะหลิวแทนนะคะ คงไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ เริ่มงวดแล้วนะคะ กวนไฟอ่อนๆนะคะ อย่าให้เนื้อมะพร้าวแข็งนะคะ กวนต้องให้นิ่มนะคะ ถ้าแข็งก็ใช้ไม่ได้นะคะ จะกลายเป็นมะพร้าวแก้ว ที่ใส่น้ำตาลปี๊บทันทีนะคะ ต้อง ไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆกวนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเงาเลยนะคะ อันนี้ของบ้านไร่วังพยอมนี่ใช้ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ3 ลูกนะคะ กวน ก็จะได้แบบนี้นะคะ เนื้อเป็นเงาเงาตอนนี้ก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเหนียวเริ่มกวนเริ่มจับกันนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกวนมาแล้วจะเหนียวเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ แต่จะไม่ให้ถึงขนาดข้นที่เรียกว่าปั้นก้อนแข็งได้เลยนะคะ จะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าบาลังพยอมไม่ชอบกินแบบนั้นนะคะ ถ้าเราทำไส้ขนมเราก็จะกวน ให้แข็งนะคะ ให้แข็งอีกหน่อยนึงนะคะ แต่หน้าตระฉีกนี้จะไม่ถึงขนาดแข็งแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตระฉีกนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อาหารพื้นบ้านนะคะ เป็นขนมหวานของ คนแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะทำเป็นกันทุกบ้านนะคะสำหรับ หน้าตระฉีกนะคะ ไว้กินกับข้าวเหนียวหัวงอกหรือว่า ยำ ที่เขาเรียกว่ายำข้าวเม่านะคะ ก็คือข้าวเม่า เอามา เคล้ากับ มะพร้าวทึนทึกนะคะโรยเกลือนิดหน่อยก็เหมือนกับข้าวเหนียวเหมือนกันนะคะ แต่ใช้ เป็นข้าวเม่าแทนนะคะ หน้านี้ก็จะกินกันแบบนี้นะคะ ช่วงเขาเรียกว่าช่วงน้ำขึ้นนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมากวนหน้าตระฉีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำข้าวเหนียวหัวงอก เพื่อกินกับหน้าตระฉีกในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ